สวัสดีค่ะนี่นะคะ ตอนนี้บ้านรักมีปัญหาละ อันนี้คืออ่างล้างจานนะคะ ล้างจานเสร็จแล้วน้ำไม่ไหลค่ะ ท่อตันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีแก้ปัญหาท่อตันกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ว่ารักทำแบบไหนนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ของเราก็จะมีข้างล่างอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดตรงนี้ ให้น้ำมันไหลออกก่อน เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเต็มอยู่เนาะ มันทำอะไรไม่ได้ นี่ค่ะ คือบ้านรักไม่ได้ทากาวนะ รักจะใช้แบบนี้แหละ แล้วก็จะเปิดตรงนี้นะคะ นี่ให้มันไหลออกก่อนเต็มหน้าเลย ตอนนี้น้ำแห้งละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราก็เปิดอย่างนี้แหละ น้ำก็ไหลออก แล้วทีนี้พอล้างมาล้างใหม่ มันก็ขึ้นมาขังอีก คือมันท่อมันตันนะเนาะ เพราะว่าที่ท่ออ่ะมันจะมีเหมือนเป็นคราบไขมันคราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาตรงนี้กันนะคะ ส่วนผสมแรกนะคะ เราจะใช้เป็นเกลือค่ะ เกลือที่เราใช้ทำอาหารเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะใส่ลงไปช้อนครึ่งเนาะ ก็เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดาแบบนี้นะคะ ที่เขาใช้ทำขนมนี่แหละค่ะ แล้วก็จะใส่ไปอีกปริมาณเท่ากันเลยค่ะ 1 ช้อน แล้วก็อีกครึ่งนึงเนาะ เมื่อกี้นี้ก็คือเราจะใช้อัตราส่วน1:1นะคะ นี่ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ ปริมาณเท่ากันนะคะ อัตราส่วนเท่ากันเลย1:1นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ปฏิกิริยาเขาจะเป็นฟองอย่างนี้นะ แล้วก็คนผสม แล้วก็ให้เราเอามาใส่ลงไปในท่อระบายน้ำแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ ก็เทน้ำส้มสายชูลงไปค่ะ นี่นะคะ นี่ปริมาณแบบให้เขาละลายหมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะ ต้มแบบไม่ต้องเดือดจัดนะ เนี่ยค่ะ คือแบบพอมีควันก็คือร้อนนั่นแหละค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำยาล้างจานลงไปค่ะ ประมาณ อันนี้เราใส่ประมาณ2ช้อนนะคะ แล้วกะเอานะตัวนี้ก็จะช่วยในการขจัดคราบมัน คราบพวกเป็นไข่อะที่มันติดอยู่ตามท่อระบายน้ำเนาะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะไปเทลงที่ท่อระบายน้ำของเราค่ะ นี่นะคะ เทลงไปเลย เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้กลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรก็หายไปด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็คือเมื่อกี้ที่มันท่วมอยู่เนาะ มันลงไปหมดละ จากนั้นนะคะ เราก็ไปต้มน้ำร้อนมาอีกรอบนึงค่ะ ให้เราเทลงไปอีกรอบนึงนะคะ เทน้ำร้อนลงไปเลยค่ะ เทน้ำร้อนลงไป จากนั้นเราก็เปิดน้ำเย็นตามไป นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็คือน้ำมันไหลลงหมดแล้วนี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือช่วยแก้ปัญหาเรื่องท่อตันเนาะ ไขมันที่ติดตามท่อระบายน้ำอะค่ะ ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ให้ลักด้วยค่ะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลักไปก่อน นี่เห็นไหม ไม่มีน้ำขังเหลือเลย